พูดถึงเรื่องของบ่อนเรื่องของการลักลอบข้ามแรข้ามมาแล้วแบบผิดกฎหมายแบบนี้
ครับ
ก็มีประเด็นชวนคิดจากคุณอนุทินชาญวีรกูลเหมือนกันนะคะโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เลยแบบเอาแบบนี้ไหมผีพนันทั้งหลายคนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งหลายโควิด
ครับ
สิบเก้า ไม่ต้องรักษาฟรีแล้ว
อ้าว
บอกแบบนี้เลยแต่ว่าไม่ใช่การปฏิเสธการรักษานะคะคือใครเป็นปุ๊บรักษาปั๊บทันทีถ้าอยู่ในประเทศไทย
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดหายเมื่อไหร่เดี๋ยวจะส่งบิลไปถึงที่บ้านเลย
อ้อ อ๋อ รักษาให้แต่คุณต้องจ่าย
ถูกต้องเช็คบิลให้หมดเลยว่ารักษาไปเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่เอาแบบนี้เลยไหมนี่เป็นแนวคิดของคุณอนุทินแต่ต้องบอกว่ามีคนเห็นด้วยเหมือนกันนะ
อืม ครับ อืม ใช่ๆ
คอมเมนต์เพียบเลยบอกเอาแบบนี้เลยจะได้แก้เผ็ดไปเลยแต่แน่นอนค่ะเห็นด้วยก็ต้องย่อมมีไม่เห็นด้วย
ครับ อืม ครับ
คนไม่เห็นด้วยนะคะอย่างโฆษกพรรคก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรค่ะบอกถ้าเกิดทำแบบนี้อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคนเขากลัวล่ะ
นั่นน่ะสิ
ปกปิดข้อมูลล่ะไม่เปิดเผยข้อมูลล่ะจะทำอย่างไรการที่จะไปคุมเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อมันจะยากลำบากขึ้นด้วยหรือไม่นะคะคุณวิโรจน์บอกว่าหากประกาศว่าผู้กระทำผิดจะไม่ได้รับการรักษาฟรีนั้นจะยิ่งทำให้ผู้ที่กระทำผิดไม่เข้ารับการรักษาค่ะผลเนี่ยมันจะแย่ไปอีกซึ่งตนก็เข้าใจเรื่องของงบประมาณนั้นต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพแต่ว่าเป้าหมายสูงสุดคือการควบคุมการแพร่ระบาดพร้อมกับประคองให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งหากเรามองกันที่ปลายเหตุก็จะโทษเพียงคนที่ลักลอบเข้าเมืองเอาแล้วขบวนการผู้มีอิทธิพลล่ะจะทำอย่างไรซึ่งเรื่องนี้เองรองนายกอย่างอาจารย์วิษณุก็เคยให้ทัศนะเอาไว้ว่าเป็นไปได้ที่จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าข้าราชการของประเทศไปเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มองปัญหาในเชิงโครงสร้างที่จะต้องขจัดผู้มีอิทธิพลและข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็แก้ไม่จบนอกจากนี้ก็ขอตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้มาจากกลุ่มธุรกิจหรือว่ากลุ่มกิจกรรมสีเทาที่มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลดำรงอยู่ใช่หรือไม่ขณะเดียวกันส่วนตัวก็มองว่าการใช้พรกฉุกเฉินนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยแต่ว่านำมารังแกประชาชนที่หาเช้ากินค่ำแต่ไม่สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ค่ะนี่เป็นความเห็นของโฆษกพรรคก้าวไกล
อืม อืม
ที่ออกมาตอบประเด็นของคุณอนุทินด้วย
ครับ คือจริง ๆ มีคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยได้เถียงกันอยู่ในโพสต์ Facebook ของคุณอนุทินเยอะมากเลยนะครับส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่า
เพียบเลยค่ะ
อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นภาระของคนทั้งประเทศด้วยล่ะ
อืม
ในการไปรักษาคนที่ทำผิดกฎหมายและทำโรคให้กับทุกคนเดือดร้อน
ค่ะ อืม
แต่อีกค่นก็บอกว่าเป้าหมายตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบคุมให้ได้
ใช อืม
คนพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแรงงานถูกไหมฮะแล้วเขาก็ยากจน
ค่ะ
ถ้าหากว่าพอรักษาปุ๊บสุดท้ายเขาจะต้องมาโดนเก็บเงินอย่างนี้เขาหนีไม่ยอมมารักษาแน่นอน
อืม ค่ะ จะทำยังไงล่ะนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องคิดกันต่อไปแต่ว่าที่แน่ๆรักษาหายแล้วมีความผิดแน่นอนคือการไปเล่นการพนัน
เออ ใช่
นี่แหละตำรวจต้องเอาผิดเรื่องนี้กันด้วยนะคะเดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ